สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอรรถกร กล้ากสิกิจวันนี้เราจะมาต่อเลโก้กันนะครับ เราจะมาต่อเลโก้นินจาโกกันนะครับ เราจะถอดออก หมวก หัว
มึงอยู่ไหนน่ะมึงมาดิเฮีย
และ ตีน เราจะมาเริ่มต่อกันเลยนะครับ คุณเห็นว่านี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต่อเข้าไป แล้วก็ต่อชุดเกราะไปนะครับ มันจะเป็นรู แล้วก็ต่อเข้าไปครับ แล้วก็แล้วเราก็ ต่อนี้เข้าไปครับ
ไหนแฟนก็พอ
แล้วก็ต่อนี้เข้าไปด้วยครับ
อะไรนะ
แล้วก็ ต่อนี้เข้าไป
มึงเอามึงมึง
แล้วก็
เข้าใจปะ
ต่อนี้เข้าไป แล้วเราจะมีลูกข่าง มันจะมีลูกข่างให้เรานะครับ แล้วก็ แล้วก็ กด กด กดเข้าไปอย่างนี้เราก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวเข้าไปใส่อย่างนี้ เราก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ อย่างนี้ครับ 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 อย่างนี้นะครับข้างหลังครับ ก็จะได้แบบนี้ จบการรีวิวนินจาโกนะครับ ผม เด็กชายอรรถกร กล้ากสิกิจขอลา ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ